สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านรวมถึงประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ท่านที่มีบุญสัมพันธ์และเลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ พบกับผมเอ็มกันตโชคนิราชภัย ผ่านสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพูในแพลตฟอร์มต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram X Lemon 8 และแพลตฟอร์มอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ วันนี้ก็ยังลงลึกในส่วนของ การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพักอาศัยนะครับ ที่เป็นคำยอดฮิตนะครับ นั่นก็คือบ้านจัดสรร อันนี้ก็จะเป็นปัญหายอดฮิตเลยนะครับที่ทางผู้ซื้อมักจะประสบกับ Developer ที่ มีบุคลากรที่ไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับ นั่นก็คือการไม่มีการ ดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภค อย่างเช่นอะไรบ้าง <coughs> ไฟทางดับ บางทีดับเป็นชาตินะครับ ฝาบ่อถนนชำรุดแจ้งไปแล้วก็ไม่มาซ่อม นะครับ ต้นไม้ สูงละเสาไฟฟ้าสุ่มเสี่ยงที่ไฟจะช็อตนะครับ ก็การไฟฟ้าก็มีอำนาจปรับได้สำหรับ ต้นไม้ที่มันละสายไฟแล้วทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่เป็นสาธารณูปโภคแจ้งไปแล้ว เงียบหายไม่มีการดำเนินการนะครับ ผู้ซื้อทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ในอดีตนะครับ ผู้ซื้อก็ใช้อำนาจในการ ไม่จ่ายค่าส่วนกลาง อันนี้เป็นส่วนของก่อนการจัดตั้งนิตินะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับเป็น คือการ จัดเก็บค่าส่วนกลางเนี่ย จัดเก็บจาก แปลงโฉนดทุกแปลง รวมถึงแปลงที่มีชื่อของผู้จัดสรรที่ดินด้วย นะครับ ดังนั้นเวลาในการ ส่งมอบนะครับ สรุปรายรับรายจ่ายเนี่ยมันจะมีรายละเอียดว่าแปลงไหนที่ยังเป็นของผู้จัดสรรที่ดิน และถ้าเกิดไม่มีการจ่ายเลยก็ต้องจ่ายนะครับ จะมา ดื้อแพ่งว่าไม่จ่ายไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของบริการสาธารณะก่อน ส่วนการบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ซึ่งเป็นเงิน ของผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการโดยตรงนะครับ เราต้องมาดูก่อน สาธารณูปโภค อย่างเช่น ไฟทางดับ หรืออะไรที่มันเป็นความปลอดภัยนะครับ มันต้องได้รับการแก้ไขเนี่ยตามเบสิกหลักการเนี่ย ภายใน 24 ชั่วโมง อย่างเช่นไฟทางนะครับ ก็จะมีข้ออ้างว่าบางทีไฟทางดับแค่ 3-4 จุดผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมแล้วไม่คุ้ม นั่นไม่ใช่ นั่นเป็นข้ออ้างของคุณ นะครับ ไม่ใช่ สิ่งที่ผู้ซื้อควรจะได้รับ ดังนั้นไม่ว่าจะดับกี่จุดก็ตาม นั่นหมายถึงความปลอดภัยนะครับของผู้ซื้อผู้พักอาศัยในโครงการ นะครับ เป็นหน้าที่ของผู้จัดสรรผู้พัฒนาโครงการรวมถึงผู้ที่เป็นตัวแทน นะครับ ที่ได้รับมอบอำนาจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงาน หรือจะเป็นบริษัทบริหารที่เป็นเอาท์ซอร์สก็ตาม คุณมีหน้าที่นะครับ ประสานงานให้ได้ นะครับ ให้มีการเข้ามาปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ถ้า ไม่เข้ามาล่ะนะครับ ผู้ซื้อทำยังไงได้บ้าง นะครับ ผู้ซื้อสามารถร้องไปที่สำนักงานที่ดินนะครับ ที่โครงการ ขออนุญาตไว้นะครับ ก็เป็นการแจ้งความประสงค์เลยว่าร้องเรียนเลยนะครับ ไปถึงคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะครับ ว่า ผู้จัดสรรรายนี้ไม่มีการดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภคนะครับ จะถูกคณะกรรมการจัดสรรที่ดินนะครับ มีคำสั่งเรียกไปชี้แจงนะครับ แล้วก็มีคำสั่งทางปกครองมาว่าต้องดำเนินการแก้ไขภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ถ้าไม่ดำเนินการมีโทษตามกฎหมายมีค่าปรับ นะครับ ก็ ทั้งค่าปรับรายครั้งและรายวันนะครับ ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน นะครับ เพราะว่าคณะกรรมการจัดสรรที่ดินนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินตามมาตรา 18 ประกอบมาตรา 20 นะครับ มีอำนาจในการบังคับฟอร์สผู้จัดสรรได้ ดังนั้นเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะครับ เราใช้อำนาจของภาครัฐในการบีบนะครับ ในกรณีที่ไม่เข้ามาซ่อม ไม่เข้ามาดูแล นะครับ ก็จัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ หลาย ๆ ที่ที่ผมให้คำปรึกษาไปนะครับ เพื่อหนึ่งเป็นการกระตุ้น นะครับ กับผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการให้ระลึกถึงหน้าที่ของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ขายส่งเหมือนกับมาม่าเนาะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกของผู้ซื้อ ถ้าบริการผู้ซื้อดี เขาก็พร้อมที่จะบอกต่อให้กับโครงการหรือ developer รายของคุณนะครับ ที่จะมี ลูกค้าที่แทบจะไม่ต้องทำประชาสัมพันธ์เลย บอกต่อเนี่ย สมมติคุณขึ้นโครงการใหม่เนี่ยก็มีคนรุมมาจอง เพราะอะไร ถ้าคุณบริการดี คุณมีการแท็กมีการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าดี นะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าลูกค้าคือพระเจ้า แต่ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองก่อน ในฐานะผู้ให้บริการนะครับ ต้องรู้ว่าลูกค้า สิ่งที่เขาคาดหวังคือการได้รับการบริการที่ดี นะครับ ได้ไม่ได้ต้องบอกต้องแท็กต้องติดตาม นะครับ จะไปทิ้งให้เขาลอยเคว้ง แจ้งแล้วเงียบไม่ได้ครับไม่ใช่วิสัยของการเป็นนักบริหารจัดการที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันครับในส่วนของการดูแลบำรุงรักษาสาธารณูปโภคนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้จัดสรรที่ต้องดูแลตามมาตรา 43 ประกอบมาตรา 52 นะครับถ้าไม่ปฏิบัตินะครับไม่ดำเนินการอย่างเช่นชำรุดแล้วลูกบ้านแจ้งแล้วไม่มาซ่อมนะครับก็ตามช่องทางที่ผมได้นำเรียนไปก็คือแจ้งผ่านสำนักงานที่ดิน หรือไม่ผ่านสำนักงานที่ดินไปที่จังหวัดก็ได้เลยนะครับเพราะว่าจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอยู่แล้ว นะครับขึ้นไปที่ห้องผู้ว่าเลยก็ได้ครับหน้าห้อง นะครับ เราจะได้มีการสะดุ้งสักทีนะครับสำหรับผู้จัดสรรที่ดองงานหรือชื่อติดแบ็คลิสต์ไว้นะครับเขาก็จะ ถูกขึ้นบัญชีดำและไม่สามารถขออนุญาตจัดสรรได้ในอนาคตนะครับก็เป็นส่วนที่เราต้องช่วยกันนะครับไม่ให้ ทางผู้จัดสรรหรือผู้พัฒนาโครงการเอาเปรียบผู้ซื้อจนเกินสมควรนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และผม M กันโชตินิรภัย ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ผมขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลที่แต่ละท่านนับถือจงช่วยดลบันดาลให้แต่ละท่านมีสุขภาพกายใจแข็งแรงจิตใจผ่องใสในแต่ละวันให้ทุกท่านเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ดึงดูดกัลยาณมิตรโชคลาภสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่ชีวิตให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีจิตเมตตาเกื้อหนุนค้ำจุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะครับรวมถึงให้ท่านห่างไกลจากพาลชนทั้งหลายหรือผู้ที่จะนำพาชีวิตท่านและครอบครัวของท่านไปสู่ความเสื่อมนะครับสำหรับใครที่เป็นศัตรูหมู่มารต่างๆก็ขอให้กลับใจมาเป็นมิตรหรือหากด้วยผลกรรมของเขาเขาไม่สามารถกลับใจได้ก็ขอให้เขาเหล่านั้นจงพ่ายแพ้ภัยตนเองไปในที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีสันติสุขร่วมกันนะครับเพื่อก้าวเข้าสู่ชุก ชาววิไลนะครับตามพุทธธรรมนาย ขององค์ พระเกจิอาจารย์ที่เป็นบุรพาจารย์ ที่ได้มีการทำนายไว้นะครับในอดีตการที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ